เอางานแต่งล่าสุดโอ้โห
ยังปวดหัวมาถึงวันนี้อยู่
ยัง <laughs> ยังยังไม่โอเค
โอเคแล้วโอเคแล้วดีดีแล้วฮะ
อ๋อ มีภาพแบบเฮ้ยเขาแชร์ความหวานของเราคู่เราเดินตัวติดกันเชีย
ก็ <laughs> รู้ไหมว่าเออคลิปที่เขาแชร์กันอะไรเงี้ยเนาะ
เออ
ตอนนั้นคือจำเหตุการณ์ไม่ได้นะว่าเกิดอะไรขึ้นแบบว่า
เออเออ แต่แต่ว่านางก็แบบไปโกโก้กังๆไงไปสะกิดพี่หมากจะถ่ายรูปด้วย
ใช่ อ๋อใช่คือตอนนั้นน่ะผมมาอยู่ข้างพี่มาร์ค
เออ
แล้วก็นางก็จะมาสะกิดสะกิดผมไปถ่ายรูปแหละแต่ว่าดันไปสะกิดผิดคนไงแล้วผมยืนผมว่าก็ถ่ายรูปหน่อยแล้วผมก็เอ้าไม่ได้สะกิดเราเนี่ยผมหันไปแล้วว่า
อืม
เอ้าสะกิดพี่หมากเฉยเลย
พี่หมากเออเขาบอกว่าแต่งตัวเหมือนกัน
ไม่เหมือน
ซึ่งไม่เหมือน <laughs> ซึ่งทุกคนบอกว่าไม่เหมือน
<laughs> โกโกโชโก
เอออืมแต่ว่าภาพความหวานของเราก็แบบ ไม่ไม่แพ้คู่หลักเลยไม่แพ้คู่หลัก
โอ้ยให้ให้ซีนคู่หลักเขาเถอะ
อ๋อ
เราก็แบบว่า moment แบบคนเขาก็ cap cap ไปอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็
แต่เหมือนเราก็คอยดูแลเขาแบบเขาเมาเขาแบบว่าจะไปร้องพงร้องเพลงเราก็พยายามแบบ
เขา เขาไม่เหมือนเดิมเราก็ดูแลเขา
คือในจังหวะนั้นนะผมก็ไม่ค่อยเหมือนเดิมหรอกฮะ
เอาเหรอ
ผมก็ไม่แน่ใจผมอาจจะแบบเข้าไปแย่งไมค์ขอร้องเพลงเหมือนกัน
เออแต่ก็แต่ก็แบบผ่าน
<laughs> ใช่ใช่ก็ แสดงความยินดีกับ เพื่อนครับผมกับคู่บ่าวสาวแล้วกันก็ได้ไปวันเดียว
แล้ว อะไร
อย่างนี้แบบว่าเรากดดันไหมเพราะว่าสาวๆก็อยากแบบว่าเห็นแบบคู่เราอย่างเงี้ยแต่งบ้างอย่างเงี้ยมี
เออ สาวๆเขาเริ่ม
plan ที่จะพูดถึงไหมคะ
คือ มี plan ไหมก็
อ่า
คุยกันแล้วกันเรียกเรียกว่าก็ก็มีการพูดคุยแหละเพราะยังไงการที่แบบเราแบบมีความสัมพันธ์มี
อืมอืม
อนาคตอะไรเงี้ยก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นอะไรยังไงเนี่ยก็อาจจะแบบยังไม่ได้แบบ fix ว่าต้องวันนี้วันนั้นเมื่อไหร่อะไรเงี้ยครับผม
คู่เราก็ยาวนาน
แต่ก็มีคุยกันอยู่เรื่อยๆอัปเดตกันตลอดแหละ
อืมคู่เราก็ยาวนานอยู่นะ
นานไหมก็ประมาณหนึ่งละ
ใช่ไหม
ปีนี้เท่าไหร่แล้วล่ะคุยกว่าจะคุยกว่าจะคบกันก็ สามปีกว่าๆได้แล้วมั้งใช่ไหมประมาณนั้นครับสองสามปี
ซึ่งนั่นก็แบบนาง ตัวแฟนเราเองก็แบบ ลาลิลาก็แบบเหมือนแบบเหมือนก็ เออ happy กับการการใช้ชีวิตณตอนนี้อยู่แล้ว
happy happy แล้ว happy happy มาก ใช่ ก็ พยายามใช้ชีวิตให้มันสบายที่สุดแล้วกันแล้วก็แบบ ใช้ชีวิตแบบที่แบบที่เราใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้คาดหวังให้มันเป็นยังไงหรือไม่เป็นยังไงอะไรเงี้ยเออ
อย่างตัวเราเองเนี่ยมันมีแผนหลวมๆของเราไหมว่าแบบอยากจะแต่งงานตอนอายุเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
เชื่อไหมว่ามีนอ่ะตอนเด็กๆก่อนก่อนเข้าวงการเลยอ่ะตอนนั้นแบบอยู่ป .หก
เออ
แล้วพ่อเราอ่ะมีลูกตอนอายุอายุเยอะประมาณหนึ่งแล้ว
อ่า
แล้วมีเพื่อนคนหนึงอ่ะพ่อแบบเท่มากอ่ะเป็นวัยรุ่นแล้วก็ขับรถมาส่งขับมอไซค์มาส่งแบบ อยากเป็นแบบคุณพ่อวัยใสอะเขาบ้างว่ะ
โอ้โหเขาไปใส่
ตอนนั้นนะตอนตอนป .หก อ่ะ
เออ
แล้วก็เออพอมันโตขึ้นมามันก็โอ้โหมันก็ยากนะชีวิตในแบบทุกวันนี้เนาะการจะแบบมีแบบครอบครัวหรือว่ามีอนาคตอะไรมันต้องวางแผนเยอะมาก
เฮ้ยแต่ภาพ
แต่ดีมเองเขาก็บอกว่าเออเคยให้สัมภาษณ์ว่าอยากมีลูกแล้วอะไรเงี้ย
เออ
อยากมีแล้วด้วยเหรอเอาแล้วไง
เออ
ใช่
เขา
ดู
เขา
วางแผนว่าเขาอยาก
ใช่ใช่ใช่
วางแผน
เขาเขาอยากเป็นคุณแม่ตอน
วาง วางแผนพูดคุยเพราะว่าอย่างอย่างปีนี้ดิมก็ สามสิบแล้วเงี้ยก็น่าจะแบบก็ตอนนี้ก็คุยกันอาจจะแบบไปแบบฝากไข่ไปอะไรไว้ก่อนแล้วประมาณนี้
คือบอกให้บอกให้น้องบอกให้น้องเตรียมตัวแล้ว
ใช่แล้วก็บอกทุกๆคนว่าแบบใครที่แบบ สามยี่สิบเก้าสามสิบอะไรเงี้ย ต้องพี่โซต้องไปฝากไข่ไว้
เป็นเรื่องแล้ว
อายุเราก็แบบ
แบบเร็วๆนี้จะไปฝากใช่ไหม
เป็นเรื่องแล้ว
ใช่ใช่ก็ก็มีมี plan กันแล้วเพราะเพราะว่าเรารู้สึกว่าด้วยอายุด้วยด้วยอะไรด้วยด้วยเทคโนโลยีสมัยเนี้ยมันมันสามารถทำให้แบบถ้าเราวางแผนจะแบบมีอนาคตร่วมกันจริงมันก็ควรจะต้องทำให้มันดีที่สุด
เออ
ไม่ใช่ว่าแบบรอไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยมีคุยกันอยู่อัปเดตกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
อุ้ยแสดงว่าภาพเป็นเจ้าบ่าวภาพเป็นเจ้าสาวภาพมีอยู่ในหัวแล้วเหรอ
ยัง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 ไม่ได้โอ้โหชัดมากอะไรเงี้ยยังยังก็แบบค่อยๆคุยกันไปครับผมไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อ๋อแล้วแล้ว เออเออเออ เออ ซึ่งเราก็โตขึ้นทุกวันเนาะ
ใช่แก่ขึ้นทุกวันแล้วเนี่ย
อย่าพูดคำว่าแก่ลูกตรงนี้มันสะเทือนใจ
อยากอะไรอะไรในตัวของดีมที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเรารักผู้หญิงคนนี้จังเลยอยากแบบ
อะไรในตัวเขาเหรอผมว่า ผมว่าผมก็เติบโตมาในรูปแบบหนึ่งแล้วกันแล้วการที่มีเขาเข้ามามันทำให้ชีวิตผมมันแบบ ได้รู้จักกับโลกอีกสีหนึ่งอีกแบบหนึ่งเนี้ยแล้วเราก็ดีใจที่เราเห็นมุมของเราเองในรูปแบบนั้นอืมการการมีเขาอยู่มันทำให้แบบเราแบบสดใสขึ้นสว่างขึ้นได้เห็นมุมมองที่หลากหลายขึ้นอะไรเงี้ย อืมมันก็แบบแชร์กันนะครับ
เออแต่เราก็พร้อมแล้วแหละฐานะการเงินฐานะครอบเออทั้งบ้านทั้งอะไรอย่างงี้
พร้อมแล้วเหรอ ก็ ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ฮะแต่ก็ก็เรื่อยๆแหละแล้วก็ต้องวางแผน
<laughs> เออ
เขาเขา
ทางผู้ใหญ่เร่งไหมผู้ใหญ่เร่งไหมลูกทางผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเร่งไหมแบบเอ้ยแต่งกันได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เร่งครับไม่เร่งครับยังไม่ได้พูดคุยกับทางผู้ใหญ่เลย
หรือว่าเรายังเหลือแบบแผนชีวิตที่เราแบบอยากจะแบบ
มีอยู่มีมีแผนชีวิตที่ต้องจัดการด้วยทั้งสองคนครับยังมีแผนชีวิตที่ต้องจัดการแต่ว่าเราก็มีแผนของเราเองมีแผนร่วมกันด้วยว่าถ้าไปถึงจุดนั้นจะเป็นยังไงไปถึงจุดนี้ควรจะต้องเป็นยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เพราะเพราะว่าเขายังเป็นนักร้องเบอร์หนึ่งออกออกคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้อยู่
ใช่ <laughs> ใช่ใช่ทุกคนก็มีภาระของตัวเอง
<laughs>
ไม่โดยเฉพาะงานแต่งคนอื่น
เออเพราะเขาอยากเป็นนักร้องมากๆจริงๆเออ
<laughs> ใช่
ตอนนี้เรามีความกังวลอะไรบ้างในชีวิตคู่ของเรา
กังวลอะไรบ้างเหรออืม
ใช่
คือ
มันติดอะไรที่แบบว่ายังแบบ
เราเราว่ามันก็คือความความมั่นคงแหละคือเราเราและเขาก็ยังเพิ่งแบบมีโอกาสได้แบบ ศึกษาหรือว่าวางแผนอนาคตอย่างเงี้ยแล้วมันก็เห็นว่ายังมีอีกแบบหลาย part มากๆที่เราต้องแบบ ทำมันให้สำเร็จก่อนต้องแบบ ใช้ชีวิตกับมันก่อนอะไรเงี้ยฉะนั้นแบบถ้าถามเรื่องแบบโอ้โหจะแบบแต่งเลยไหมอะไรอย่างงี้อาจจะยังไม่ใช่แบบเร็วๆนี้แต่ว่าก็มีคุยกันอยู่ตลอดอืม
โอเคครับ
เอ้ยขอบคุณครับ
อย่าออมอย่าออม
อะไร
อย่าออม
อย่าออมอย่าออม
ฉันฝากไปแล้วค่ะไข่ฝากกับหมอ
ฝากไปเลยไปเอาคืน
หมอแปลงเพศ บอกเรียกไข่อะไร
เขาเรียกผ่าทิ้งค่ะ เขาเรียกผ่าทิ้งค่ะ
ฉันฝากให้หมอไปเลยค่ะ
ฝากหมอไป
เขาเรียกผ่าทิ้งค่ะเออแล้วแล้วได้เก็บไว้ปะ
ขอฝั่งนี้ได้ไหม โอเคครับหนึ่งสองสามสองสามสองหนึ่งโอเค
ขอบคุณครับ
อาหารนี้นะคะมีนมีนมีนกล้องล่างเลยค่ะ
มีฝั่งนี้ต่อนะ
อ่ะทางนี้นะคะ